ร่องน้ำเงินเหลือดีไม่ธรรมดาแม่เหลืองทองในเขตนี้บ้านยางบ้านยางตกเป็นหลองแล้วเว้ยบ้านยางตกเป็นหลองก็พายแรงจะแสงได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ถ้ามองอย่างนี้แล้วก็ร่องน้ำแดงนั่นคือเรือเริดชัยยะหนีแบบสบายสบายผ่อนหายใจได้ยาวๆและแล้วทีมเรือวัดพนอนจักรีก็หนีแบบกระจุยกระจาย
เรือวัดด้วยกันทั้งคู่เรือวัดด้วยกันทั้งคู่ระหว่างวัดบ้านยางเสาให้เสียเบียกาลาดเสียเบียกาลาดกับเรือดีจากวัดพระนอนจักรีนาวเลิศชัยยะให้การสนับสนุนโดยโจดีไซน์ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาเรือลำนี้เริ่มจะเหลื่อมล้ำนำขึ้นมาดูสิว่าเรือวัดล้านเปอร์เซ็นต์เสียเบียร์ปีนี้เซมาก็เซไปเซไปก็เซมา
ดูการยืดระยะของเรือสามสิบฝีพายในระยะประมาณสี่ร้อยเมตรเอาแล้วครับที่ลำน้ำป่าสักล่องน้ำแดงเรือชัยยะเรือชัยยะโจดีสายหนีออกมาก่อนนำหน้าหนีออกมาก่อนแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองไล่คักไล่คักตามทัน